แล้วพี่สมาร์ทเห็นว่าเพิ่งทำบ้านใหม่เพิ่งทำบ้านใช่ไหมครับผม
ครับ ยังยังครับยังยังไม่ได้ทำครับ
แต่เห็นว่าไปซื้อไม้มาด้วย
อ๋ออันนั้นอันนั้นอันนั้นมีฮะมีนานแล้วครับอันนั้นเป็น เอ่อเป็นตอไม้ซื้อมาแต่งบ้านอย่างเงี้ยครับใช่ฮะ
ไปซื้อจากบ้านเก่ามาหรือว่าเป็น
ซื้อซื้อจากเป็นอ่า
ไปตอเลย
เป็นตอมาเลยครับก็คือเป็นบ้านทรงไทยอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไปเจอก็เลยขอซื้อมาครับ
อะไรมันโดนจิตโดนใจถึงชอบอันนี้
คือตอนนั้นน่ะผมผมเลี้ยงนกเมื่อก่อนเลี้ยงนกใช่ไหมฮะก็เลยอยากจะได้ตอไม้มาให้นกอยู่มาเจาะรูให้นกอยู่ก็เลยก็เลยไปถ่ายละครแล้วก็เลยขอซื้อมาเอากลับมาจากต่างจังหวัดครับ
มีผีไหมครับ
ครับ
มีอะไรติดมากับตอไม้ไหมครับ
<laughs> อ่ามีฮะถ้าเกิดเฉพาะคนคนสนิทสนิทจริงๆถึงจะรู้ผมก็ไม่ไม่ได้ค่อยอยากเล่าอะไรเงี้ยบางทีแต่ว่าอันเนี้ย เอาเข้ามาแล้วเจอเองคือเอาเข้ามาวันแรกวันที่สองเนี่ยก็คือผมสองทุ่มครึ่งผมก็คุยโทรศัพท์ดูทีวีปกติเปิดไฟอะไรเงี้ยฮะแล้วก็มองไปอ่าดูทีวีอยู่คุยโทรศัพท์ไปด้วยเสร็จปุ๊บมองมาอีกทีก็คือมีแล้วมานั่งค่อมอยู่
นั่งคล่อมที่ไหน
ค่อมค่อมผมอะฮะแต่ว่าผมเป็นขาขายืดไปเงี้ยเหมือนกับนั่งดูทีวีแล้วขายืดไปก็คือนั่งแต่ว่าเขาไม่ได้ทับบนผมนะฮะบนตัวผมก็คิดแล้วเอ๊ะ คือใครนึกว่าเป็นโจรหรือเปล่าก็ไม่ได้อะไรก็เลยมองกันอยู่ประมาณหนึ่งนาทีเสร็จปุ๊บก็เอ้ยบ้านเราเคยติดล็อกเหมือนแค่โรงแรมอย่างเงี้ยฮะเป็นเป็นเป็นตัวเกี่ยวไว้ก็ไปมองประตูปรากฏว่ายังล็อกอยู่ก็เลยเอ้ย ไม่ใช่ละอันนี้อันนี้ไม่ใช่คนละก็เลยกลับมามองอีกทีพอมองอีกทีก็ยังอยู่ทีนี้ก็เลยรู้แล้วเอ้ยไม่ใช่คนแล้วทำยังไงดี สวดก็ไม่เป็นผมสวดไม่เป็นก็เลยทำไงดีอ่างั้นหลับตาแล้วกันดูซิจะหายไหมพอหลับตาหายไปดูอีกทีหายครับครับ
ลักษณะท่าทางเขาหน้าตาเป็นยังไงครับ
เขาก็เป็นคนเป็นคนจีนนะฮะแล้วก็อายุประมาณสักเกือบเกือบห้าสิบก็ใส่กางเกงขาอ่าเสื้อ เสื้อ
ตัวกลวยเสื้อกลวยเหรอ
เขาเรียกเสื้อก๊วยป่ะฮะที่เป็นแขนสั้นสีขาว
สีขาวกางเกง
แล้วก็เป็นเม็ดเม็ดแล้วก็กางเกงสีกากี
ผ้าแพร
กางเกงไม่ฮะกางเกงขาสั้นสีกากีฮะครับ
ผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้ชายครับ
ตอนนั้นเราตกใจมากน้อยแค่ไหนหรือว่า
เอ่อผมไม่เคยเจอผมงงๆมากกว่าแล้วก็คิดว่าอ่าตอนแรกคิดว่าเป็นคนแต่พอเจออันนั้นผมด้วยเป็นคนไม่ค่อยเชื่อแล้วก็ไม่กลัวอยู่แล้วตอนแรกอะไรเงี้ยฮะไม่ไม่เคยเจอพอเจอก็เลยเอ๊ะยังงงๆอยู่แต่ว่าพอไปเล่าให้ที่บ้านฟังที่บ้านกลัวกันครับก็เลยย้ายย้ายไม้นั้นออกครับ
อ๋อคือตอนนี้ก็คือเอาไม้ออกจากบ้านเพราะเราเชื่อว่ามากับไม้แน่นอน
ใช่ใช่ครับเพราะว่าอ่าพอเอาเข้าบ้านเนี่ยคืนที่สองเจอเลยก็เลย
อืม
คุณพ่ออีกวันหนึ่งเขารู้สึกไม่สบายใจพี่พี่สาวด้วยก็เลยบอกว่าเฮ้ยย้ายไปไว้ที่อื่นเถอะก็เลยย้ายแล้วก็ไปทำบุญให้ครับ
อย่างตอนย้อนกลับไปไม้นี่คือซื้อมาจากบ้านใครหรือว่าอะไรยังไงครับ
อ่าผมโทรไปถามฮะผมซื้อจากเชียงใหม่แล้วก็ไปถามอาจารย์เจ้าของบ้านเขาก็บอกว่าเขาโทรไปถามให้แหล่งที่มาของไม้เขาบอกว่าเขาได้มา ยี่สิบ ปีแต่พอโทรถามแล้วก็ไม่มีประวัติอะไรครับ
มาบ่อยไหมคะพี่
มาครั้งเดียวครับมาครั้งเดียวพอเจอปุ๊บอีกวันก็ก็ย้ายเลยฮะ
มึงไม่ได้เป็นนี่ก่อนนี่แค่ครัวเหรอ
ก็ก็ผมมองว่า
พี่ผมหนีบ้านบ่อยมาก
ไม่กลัวนะฮะแต่ว่า แล้วแต่บางทีเราอาจจะไปเจอชิ้นนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าถ้าเจอชิ้นนั้นเราก็ไปทำบุญให้เขาครับ
อย่างพอเข้ามาเสร็จแล้วเราพอเอาไม้ออกไปเราเราไปทำบุญให้เขาไหมครับหรือว่า
อาไปครับไปครับ
มีโชคลาภไหมครับพี่
ไม่มีครับ
บ้านเลขที่อะไรเอ่ย เออ
<laughs> ไม่มีครับ
ในชีวิตไหมคะที่เจอประสบการณ์หลอนอะไรแบบนี้
ครับเจอครั้งแรกครับครั้งเดียวเลยครับ
แล้วพอ แล้วจริงๆพอเจอเราพี่เปลี่ยนความคิดอะไรไหมครับจากที่ไม่เชื่อ
ใช่ครับตอนตอนแรกผมไม่เชื่อพอพอเราเจอเองเราเห็นชัดๆเพราะว่าผมเห็นสองรอบเห็นรวมกันน่าจะ เอ่อประมาณ สามสี่ นาทีได้ครับ
มันก็อยู่นานอยู่นะ
อยู่นานครับอยู่นานครับเพราะว่าผมเช็คแต่เขา ไม่คุยอะไรแล้วก็ไม่ได้ยิ้มไม่อะไรคือหน้านิ่งๆผมเช็คประตูด้วยแล้วกลับมาเช็คอีกทีเพียงสองรอบแล้วมันเปิดไฟอยู่สองทุ่มกว่ามันก็มันก็ชัวร์แล้วครับครับ
จริงๆเขาเป็นเหมือนผีที่เราเคยดูในหนังไหมครับ
ไม่นะครับอย่างอย่างของผมผมเจอเป็นคนปกติเลยเหมือนเหมือนเหมือนเราๆอย่างเงี้ยครับครับ
<laughs> นิ่งเลยนิ่งเลยไปไม่เป็น
อย่างนี้ต้องทำบุญบ้านอะไรอย่างนี้ไหมคะพี่ ต้องทำบุญบ้านหรือทำบุญอะไร
อ่า ทำบุญบ้านไหมเหรอครับไม่ได้ทำนะครับแต่ว่าผมย้ายไม้ออกแล้วก็ไปทำบุญให้เขา
ก็คือเขาก็ไปตามไม้
ครับ น่าจะไปตามไม้
แล้วเอาไม้ไปไว้ไหนอะครับ
อ่าไม้อยู่ที่อยู่ที่สวนผมครับ ครับ
อ๋อเขาก็ไปอยู่ที่สวนสิครับ
ก็ก็อยู่น่าจะอยู่บ้านสวนนะครับ
แล้วพี่ได้ได้มีคนถามคนมีคนอยู่ที่บ้านสวน
<laughs> มีครับมีแต่ว่าอ่าอย่างอย่างคนที่ช่วยเฝ้าบ้านผมนะครับบ้านสวนคือเขาอยู่บ้านที่ติดกันที่ก็ติดกันเขาจะมาดูแลแค่ช่วงกลางวันพอตอนเย็นเขาก็กลับบ้านครับ ครับ
ยังไม่เคยเจออะไร
ยังครับผมถามอยู่ยังไม่เคยเจอครับ
เพราะเราเล่นเรื่องผีด้วยหรือเปล่าคะเราถึงแบบมีเซนส์
ครับ
เรื่องอะไรเงี้ยพี่
อืมก็ <laughs> ไม่แน่ครับ
อ่ามีแค่นี้
ครับ
โอเคค่ะ
ครับขอบคุณครับครับ